สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาสอนครับก็เป็นทำโมจิโต้ม็อกเทลนะครับก็เป็นเครื่องดื่มนะครับแบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับเราก็ใช้สไปซ์นะครับเพราะว่าสูตรนะครับของโมจิโต้เนี่ยเขาใช้เป็นเหล้ารัมนะครับอันนี้ของเราไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะดังนั้นเด็กทานได้นะครับผมเราก็จะใช้สไปซ์แทนนะจ๊ะอย่างที่สองนะครับที่ต้องมีแน่นอนนะครับของเมนูโมจิโต้นะจ๊ะก็คือนะครับสะระแหน่นั่นเองแล้วก็สุดท้ายนะครับกับมะนาวนะครับและอย่าลืมนะครับเพื่อความอร่อยต้องใส่น้ำแข็งนะจ๊ะอย่างแรกนะครับเราก็นะครับเอานะครับใบสะระแหน่นะครับออกมานะครับใบสะระแหน่ต้องล้างให้ละเอียดก่อนนะใส่ไป1 2 3 4 5 6โอเคครับจากนั้นก็บีบมะนาวเข้าไปจ้าบีบมะนาวเข้าไปนะครับนี่ใช้มะนาวครึ่งซีกพอนะครับ ความจริงอ่ะเมนูเนี้ยเรานะครับสามารถนะครับใช้มะนาวได้นะครับที่เป็นลูกนะครับแบบผ่าเป็นซีกๆแล้วใส่เข้าไปนะครับแต่ว่านะครับต้องใช้เป็นมะนาวที่เราปลูกเองที่บ้านนะเพราะถ้าเกิดเราไม่ใช้มะนาวที่ปลูกเองที่บ้านเงี้ยนะครับมันจะไม่ได้นะครับก็พอดีอันนี้พี่อันเป็นมะนาวที่ซื้อมานะครับดังนั้นก็แบบว่าในเรื่องความสะอาดนะครับต้องระวังไว้นิดนึงจากนั้นนะครับเราก็นี่จะกดเข้าไปนะครับนี่กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ลองใส่มะนาวไปนี้ใส่สไปซ์เข้าไปนิดนึงนะครับอ่ะให้มันมีน้ำนี่นะครับแป๊บหนึ่ง นะครับจังหวะนี้นะครับกดเข้าไปครับกดเข้าไปกดเข้าไปเพื่ออะไรจ๊ะกดเข้าไปนะครับเพื่อว่าให้สะระแหน่นะครับกลิ่นสะระแหน่มันออกจ้านี่กดเข้าไป โอเคตีตีเข้าไปรัวๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะจ๊ะเราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปครับให้เต็มจ้ะ ตึ๊ดโอเค นะครับปึ๊บ โอเคครับเมื่อเราใส่เข้าไปเต็มแล้วนะครับเราก็ใส่สไปซ์เข้าไปครับที่เหลือเข้าไปชึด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  นี่เรียบร้อยจ้าคราวนี้นะครับก็ ใช้หลอดนะจ๊ะคนเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อไม่เป็นฟองมากหมุนเข้าไป แล้วนะครับเพื่อความสวยงามนะครับนี่จ้าข้างบนนะครับใส่สะระแหน่ไปนิดนึง นี่ประดับให้มันสวยงามโอเคเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ดมกลิ่น เนี่ยครับมันก็จะมีกลิ่นหอมสะระแหน่เย็นๆออกมานะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อร่อยครับมันจะได้รสชาติครับของสไปซ์นะครับที่มีความเปรี้ยวมากขึ้นแล้วก็จะมีกลิ่นความเย็นมากขึ้นนะครับเพราะในเรื่องของสะระแหน่เนี่ยมันจะเพิ่มความเย็นให้มากขึ้นนะครับซึ่งดีมากครับเพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะจ๊ะลองเอากลับไปทำดูนะครับมันจะได้ความรู้สึกเย็นๆนะครับของสะระแหน่เข้ามานะครับแล้วแบบสไปซ์ที่มีรสชาติเปรี้ยวๆคลายความร้อนได้เป็นอย่างดีครับโอเคครับได้จากการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าสามารถนะครับร่วมเป็นสมาชิกในช่องพี่อั้นนะครับแบบรายเดือนนะครับโดยการสมัครสมาชิกทาง YouTube ได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า